รีวิวแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะ กับชุด x-kd01 นะ ชุดเริ่ม Dragon World กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบัสนะคะ รวมพลังมังกรจอมมารนะ ออกมาในรูปแบบ 69 บาทเท่านั้นนะคะ 1 กล่องเล่นได้เลยนะ มีสนาม ให้ด้วยสำหรับ 1 คนนะคะ มีมังกรจอมมารบัสให้ 4 ใบ แล้วก็ฟอยล์ 1 ใบครบเลย ผู้มีตราบาปบัส 2 ใบ นักรบอเนกประสงค์เททรา 4 ใบ ยอดกุนซือเฟนนิ่ง 4 ใบ หัวหมูทะลวงฟันเดลต้า 4 ใบ ดราก้อนชิลโล่แห่งมังกรเพลิง 2 ใบ ดราก้อนชิลโล่แห่งมังกรฟ้า 4 ใบ ปีศาจยิงไม่เลือกหน้าโกบุส 2 ใบ หน่วยฟื้นพลังเพนตะ 2 ใบ จิบิแพนด้า 4 ใบ ดราก้อนชิลโล่แห่งมังกรสายฟ้า 2 ใบ หน่วยฟื้นพลังผู้มีผลงาน 2 ใบ บัสเอ็กลิง 2 ใบ ในนามแห่งกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า 2 ใบ Thunder X Attack 2 ใบ บัส X Again 2 ใบ จอมดาบ ดาบจอมมารดาโกรอแยล 2 ใบ Dual Spark 2 ใบ หอกสายฟ้า X Tempest Buster 2 ใบ คลื่นสายฟ้า X Tempest Break แล้วก็แฟกของ Dragon World นะคะ อันนี้ก็ 1 กล่องเล่นได้ 2 กล่องเก่งเลยนะ ใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้ที่ vgcardshop.com